สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง หล่มลึกการเมือง กลิ่น รัฐประหาร โชยมา ทางตันการเมือง ข่าวลือ รัฐประหาร โชยกรุ่น ท่ามกลางคำประกาศ รถแมปการเลือกตั้ง จากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นี่ย่อมแปลก เป็นอย่างสูง หากมองจากประชาธิปไตย อารยะ อย่างสหราชอาณาจักร อย่างสหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่งอินเดีย แต่สำหรับสังคมไทยมิได้แปลก เพราะแม้แต่ประธานนวัตกรรมการมีส่วนร่วมทางการเมืองพรรคเพื่อไทย ก็ไม่อาจให้หลักประกันได้ว่าจะมีรัฐประหารหรือไม่ สายตาของสังคมจึงให้ความสนใจเป็นอย่างพิเศษไปยังความคึกคักเป็นอย่างสูงของนายสุเทพเทือกสุบรรณและรอคอยวันที่ สามสิบ กันยายน แปลกใจหรือไม่ที่มีข่าวการโยกย้ายและแต่งตั้งให้นายทหารรับราชการอันจะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมได้รับความสนใจเป็นอย่างสูง ไม่ว่าจะจาก คอมเมนเตเตอร์ แม้กระทั่งดอกเตอร์สุชาติ บำรุงสุข แห่งคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ติดตามแต่ละก้าวย่างอย่างเกาะติด เส้นทางของสำนักข่าว ดีฟบูซี จึงถูกจับตา นั่นไม่เพียงเพราะว่าหัวขบวนตั้งแต่กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ล้วนอยู่ในความรับผิดชอบของเตรียมทหารรุ่นยี่สิบสอง หากแต่การจัดวางบางตำแหน่งในห้าเสือมีจุดเด่น ประการสำคัญเป็นอย่างมากก็คือบรรยากาศก่อนรัฐประหารเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าสามสี่ ได้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลิ่นอายของรัฐประหารที่โชยมาอย่างต่อเนื่องอาจขึ้นอยู่กับ หนึ่ง การเคลื่อนไหวในกองทัพ และ สอง การเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ยิ่งกว่านั้นยังเป็นวาระ สิบหก ปีของการรัฐประหาร เป็น สิบหก ปีของการรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน สองห้าสี่เก้า ซึ่งสัมพันธ์เป็นอย่างแนบแน่น อยู่กับการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด มีการทบทวนบทเรียนการอย่างคึกคัก ขณะเดียวกันมีการเคลื่อนไหวเป็นอย่างมากด้วยลีลาของคุณทักษิณชินวัตร ทั้งมองผ่านครอบครัวเพื่อไทยและบทบาทโทนี่วูดซัม แม้แต่การเดินทางจากมหานครดูไบมายังสิงคโปร์และเหยียบเท้าลงในพื้นที่ปีนัง พร้อมกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ถูกจับตามองโดยเฉพาะจากนายสุเทพเทือกสุบรรณ ท่ามกลางกลิ่นรัฐประหาร ก็ปรากฏสองความเชื่อที่แย้งกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อมองไปยังกระบวนการรัฐประหาร หนึ่งมองบวก สองมองลบ นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปก่อนการรัฐประหารทุกครั้ง แต่ก็ไม่อาจสกัดขัดขวางหรือยับยั้งรัฐประหารได้ การเฝ้าดูและติดตาม จึงคือความจำเป็น ความคืบหน้า ถดถอย การเมือง อาการประชาธิปัตย์ สถาบันพรรคสั่นไหว การออกอาการของนายชวนหลีกภัย คือมาตรวัดสถานการณ์อันพรรคประชาธิปัตย์กำลังประสบได้อย่างเด่นชัด เหมือนกับหงุดหงิดในเรื่องของกยศ เนื่องจากเงินกู้กยศถือเป็นนโยบายโบแดงของทางพรรคประชาธิปัตย์ในยุคที่นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี จึงจำเป็นที่ต้องหงุดหงิด อย่างเป็นพิเศษ เพราะสารตั้งต้นเริ่มจากพรรคภูมิใจไทยและได้รับการสนองจากพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลอย่างอบอุ่น ย่อมสะเทือนต่อพรรคประชาธิปัตย์แต่พลันที่ยอดคำเท่ประชาธิปัตย์ไม่เคยซื้อเสียงและเน้นอย่างหนักแน่นในพื้นที่ภาคใต้ออกมาผู้คนก็ร้องอ๋อเป็นภาคใต้ต่างหากที่นายชวนหลีกภัยกังวล ความกังวลของนายชวนหลีกภัยเป็นความกังวลเดียวกันกับที่ ทุกระดับนั้น ภายในพรรคประชาธิปัตย์มีความกังวลอย่างถ้วนหน้า เห็นได้ตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง แม้พรรคประชาธิปัตย์จะรักษาพื้นที่เดิมเอาไว้ได้ถึง ยี่สิบสอง แต่ก็ต้องสูญเสียให้กับพรรคพลังประชารัฐไปถึง สิบสี่ ขณะที่พรรคภูมิใจไทยก็พยายามรุกคืบ การรุกคืบของพรรคภูมิใจไทยไม่เพียงแต่ทำให้ต้องเสีย นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติให้กับพรรคสร้างอนาคตไทย สร้างความคึกคักเป็นอย่างสูงให้กับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ หากแต่เมื่อภาพของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจับมือกับนายวิทยาแก้วภราดัยและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ยิ่งสร้างความหวั่นไหว เพราะรู้ว่าเงาที่ทอดทับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นใคร ลำพังเห็นการเดินสายอย่างต่อเนื่องพร้อมกับปล่อยยอดคำเท่คำแล้วคำเล่าจากปากของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็ก่อภาวะหงุดหงิดเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้ว เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าทุกข้อมูลที่ป้อนเข้าสู่สมองก้อนโตของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์มาจากนักการเมืองคนใด แต่เมื่อได้เห็นรวมไทยสร้างชาติยิ่งกระวนกระวายเด่นชัดว่า พรรครวมไทยสร้างชาติได้ฐานการเมืองในระดับจังหวัดชุมพรไปอย่างชนิดที่เรียกว่าหมดสิ้นแล้ว ยังทำท่าจะแย่งคืนสุราษฎร์ธานีอีก ลำพังการรับมือกับพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยก็ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เหนื่อยอยู่แล้วยังมีพรรครวมไทยสร้างชาติยังมีพรรคสร้างอนาคตไทย จึงยิ่งหนักหนาสาหัส การรุกจากพรรคพลังประชารัฐประสานกับพรรคภูมิใจไทยประสานกับพรรคสร้างอนาคตไทยประสานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ จะสะเทือนพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างสูง การถอยร่นจากพรรคระดับประเทศมาเป็นพรรคระดับภาคก็เจ็บปวดยิ่งอยู่แล้วนี่ยิ่งจะถอยไปสู่ระดับจังหวัดสถาบันอย่างพรรคประชาธิปัตย์ย่อมเจ็บ ความคืบหน้าวิเคราะห์การเมืองเสียงถอนหายใจชวนหลีกภัยกังวลหนักต่อประชาธิปัตย์ เด่นชัดเป็นลำดับว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังตกอยู่ในสถานะตั้งรับทางการเมืองแม้จะเพิ่งกำชัยต่อร่างพรบกัญชากัญชงด้วยการสามัคคีกับพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยเพื่อทำสงครามสั่งสอนต่อพรรคภูมิใจไทย แม้จะได้นางวทัญญาบุญนาคมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์แต่หากสัมผัสกับจังหวะก้าวและการออกโรงอย่างดุเดือดแหลมคมจากนายชวนหลีกภัยก็ย่อมกระสาต่อความหงุดหงิดอันแฝงอยู่ภายในขนาดชวนหลีกภัยต้องออกโรงก็ย่อมหนัก ถ้าถามว่าจังหวะก้าวของนายชวนหลีกภัยในเรื่องของประชาธิปัตย์ไม่เคยซื้อเสียงเข้มข้นหรือไม่หากเป็นการเลือกตั้งในยุคแห่งรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองห้าหนึ่งหนึ่ง ขณะที่นายชวนหลีกภัยยังเป็นหนุ่มน้อยเปี่ยมด้วยพลังทางการเมืองถือได้ว่า ยอดคำเท่จำเป็นต้องล้างหูรับฟัง แต่เมื่อเข้าสู่ยุคแห่งนวัตกรรมดิจิตอลที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสร้างปรากฏการณ์ผ่านการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง คำของชวนหลีกภัยมิได้เท่ระเบิดอีกต่อไปแล้ว รากฐานที่ชวนหลีกภัยจำต้องออกมาสะบัดมีดโกนคืออะไรนั้น คำตอบคือหนึ่งคือความขัดแย้งแตกแยกอันก่อให้เกิดสถานการณ์แยกตัวครั้งใหญ่ภายในพรรคประชาธิปัตย์อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ไม่ว่าจะมองไปยังรวมพลัง ไม่ว่าจะมองไปยังไทยภักดียิ่งการขยับขับเคลื่อนเข้าแย่งยึดเอาพื้นที่ในภาคใต้ ทั้งของพรรคสร้างอนาคตไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติยิ่งหนักแน่นดังแผ่นผาส่งผลให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องถอยร่นไปติดมุม ความเป็นจริงในปัจจุบันนั้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ต้องสู้กับคนของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นสุเทพเทือกสุบรรณไม่ว่าจะเป็นนิพิฏฐ์อินทรสมบัติไม่ว่าจะเป็นพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไม่ว่าจะเป็นนายวิทยาแก้วภราดัย จึงได้ยินเสียงถอนหายใจจากชวนหลีกภัยดังอย่างกึกก้อง ความคืบหน้าล่าสุดสัญญาณมาแล้วอุตมะฟันธงยุบสภาก่อนครบวาระเผยสอทกางแผนลุยอีสาน เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีที่พรรคสร้างอนาคตไทยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคได้ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมภายหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศโรดแมปในการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก กรณีสภาอยู่ครบวาระว่าเป็นการเตรียมการของกกต.ตามหน้าที่ถ้าสภาอยู่ครบวาระส่วนพรรคการเมืองต้องดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างจะครบวาระหรือจะยุบสภาสามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันฉะนั้นในทางการเมืองนั้น ประกาศกกต.อาจจะมองได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณไปสู่โหมดของการเลือกตั้งซึ่งพรรคสร้างอนาคตเตรียมพร้อมเต็มที่ไว้ก่อนอยู่แล้ว เมื่อถามว่าหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก่อนน่ะสภาจะครบวาระพรรคสอท.พร้อมแค่ไหนนายอุตมะกล่าวว่าเราพร้อมอยู่แล้วเพราะไม่รู้ว่าจะมีเหตุหรือไม่มีอุบัติเหตุ ต้องเร่งเต็มที่ แต่ส่วนตัวน่ะคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะยุบสภาก่อน เพราะการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อถามว่าห่วงเรื่องของการเดินสายของพรรคร่วมรัฐบาลในช่วงเวลานี้อาจใช้เป็นเครื่องมือของรัฐบาลหรือบุคลากรเพื่อชิงความได้เปรียบในทางการเมืองหรือไม่ อุตมะกล่าวว่าไม่ได้เป็นห่วงตรงนั้น แต่อยากเห็นการเลือกตั้งเป็นไปตามครรลองที่ถูกต้องใสสะอาดไม่มีการใช้อำนาจหรือเครื่องมือของรัฐมาช่วย เมื่อถามว่าคาดหวังพื้นที่ภาคใต้อย่างไรบ้าง นายอุตมะกล่าวว่าเราให้ความสำคัญกับพื้นที่ภาคใต้อย่างมาก โดยพรรคได้ไปจัดสัมมนาครั้งแรกที่อันดามัน จังหวัดภูเก็ต และอาจจะมีไปซ้ำ โดยจะไปทุกพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ โดยในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้จะลงพื้นที่ภาคอีสาน ทั้งนี้ แม้ภาคใต้นั้นจะต่อสู้รุนแรง แต่พรรคมั่นใจ เพราะทำงานมานานพอสมควร และเชื่อว่าเรามีโอกาส เพราะเราทำงานเต็มที่และพยายามดูบุคลากรที่มีศักยภาพ เชื่อว่าจะได้สสภาคใต้ สามสิบ ที่นั่ง ตามเป้าที่วางไว้ นายอุตมะกล่าวด้วยว่า หลังจากเปิดตัวนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ เป็นประธานพรรค กระแสตอบรับดี สำหรับการลงพื้นที่ภาคใต้และกทม ขณะนี้ได้จัดแผนไว้แล้ว หากมีการสัมมนา นายสมคิดก็จะร่วมลงพื้นที่ไปด้วย โดยจะดูเป็นงานๆไป ซึ่งขณะนี้มีสสและผู้สนใจที่จะเข้าร่วมงานนั้น โดยจะทยอยเปิดตัวเป็นระยะ เมื่อถามว่ากกต.ประกาศแนวทางปฏิบัติของพรรคการเมืองหลัง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้พรรคได้กำชับสมาชิกอย่างไร นายอุตมะกล่าวว่าพรรคได้แจ้งไปยังผู้สมัครและบุคลากรของพรรคทั่วประเทศถึงการปฏิบัติตัวให้ระมัดระวังเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย โดยเฉพาะการช่วยเหลือประชาชนในช่วงน้ำท่วม การมอบสิ่งของหลัง ยี่สิบสี่ กันยายนคงทำไม่ได้ และต้องดูรายละเอียดที่กกต.จะมีประกาศออกมาเพิ่มเติม